สวัสดีครับ ATV สุพรรณบุรีนะฮะ นะ วันนี้มารีวิวเจ้า Maverick Max นะครับ เป็นตัว RS ตัวนี้เป็นตัว 4 ที่นั่งครับ สุดคุ้มครับ เป็น Maverick นะฮะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าคู่ตัวโรงงานเลย ไม่ต้องมาติดเพิ่มล้อ beadlock ครับเดี๋ยวยางว่าจะเปลี่ยนใหม่นะฮะ ยางนี้มันวิ่งในโคลน
น
ใส่ไว้โกโก้ครับ แต่ใช้จริงนะมันก็
ำเข้ามาทั้งคัน
ครับคันนี้
นำเข้ามา
ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อเพราะว่าเอกสารก็คือนำเข้ามาทั้งคันแบบนี้เลย
32
แบบ32
ค่ะ
สีเดิมครับ สีนี้มันไม่ใช่สีนะมันมาอย่างนี้เลย คือไม่ได้ทำสีนะครับ นี่คือ เดิมโรงงานเป็นพลาสติกเดิมๆช่ำๆสีเดิมๆไม่มีทำสีสักชิ้นเดียว เดิมทั้งคันเลย เพราะว่ารถคันนี้จอดอยู่ในห้องแอร์นะครับ เจ้าของเปิดแอร์24 ชั่วโมง
ไม่ใช่สายป่าค่ะ สายป่าค่ะ
ไม่เคยลุยโคลนด้วยดูสิครับ รถลุยโคลนไม่ใช่อย่างนี้ครับ
ต้องบอกว่าสายป่า
รถขี่จีบสาว รถจีบสาวมีเครื่องเสียงครับ เครื่องเสียง4
มี
ดอกเลยนี่ครับ
ของ Can am Maverick เลยชุดแต่งสำหรับ
นี่ มี ใช่เครื่องเสียงตรงรุ่นเลยครับ
มีสปอตไลท์
นี่มีสปอตไลท์มีกระจกหน้า
มีลำโพงหน้า นี่ลำโพงหน้า
ลำโพง 4 ดอกครับเบาะนิ่มๆเลยครับ
วิ่ง
รถวิ่งไปแค่200 ชั่วโมง
3,200
3,200 3,200แล้วก็วิ่งไป200กันนิดๆเพราะว่ารถพวกนี้ทำไมมันวิ่งน้อยวิ่ง 3,000 โลเพราะว่า ชั่วโมง200เพราะว่ารถมันไม่เหมือนเจ็ตสกีนะครับพอติดเครื่องแล้วมันก็ ฟรีเครื่องส่วนใหญ่ฟรีเครื่องในบ้านครับแล้ววิ่งก็ไม่มากเท่าไหร่หรอกครับฟรีเครื่องบ้างอะไรบ้างเงี้ย
สีเครื่องเป็นส่วนใหญ่
มันเหมือนเจ็ตนะครับเจ็ตกดป้าบรอบสูงสุดๆเลยแล้วก็วิ่ง ไอ้นี่ไม่ใช่ครับนี่ติดเครื่องส่วนใหญ่วอร์มเครื่องครับ เน้นวอร์มครับวิ่งไม่เยอะครับเครื่องสดมากครับ
แล้วก็มีผ้าคลุมด้วยใช่ไหม
มีผ้าคลุมเสร็จเขาคลุมผ้าห่มผ้าในห้องแอร์
ใช่
ใช่
กันหนาว
คันนี้200 ชั่วโมงก็ถือว่าน้อยมากนะ วิ่งแค่ 3,200 ก็ถือว่าน้อยครับ โอ้โหสดๆนะ
สดๆแบบนี้หายาก
หายากเขาวินวอนด้วยสปอตไลท์เนี่ยเดิมทั้งคันสีเห็นสดๆอย่างเงี้ยไม่ได้ทำนะ นี่สีเดิมนะครับ
สีเดิมจากโรงงาน
สีเดิมโรงงานเพราะว่ามันไม่เคยโดนแดดไงมันก็เลยทำสดเพราะบางคันส่วนใหญ่ก็จะซีดแล้วอันนี้ไม่ซีดครับ หลังคาหูแบบ นะ หนึ่งในไทยเลยคิดว่าในไทยตั้งแต่เล่นรถมาก็ยังไม่เจอนะครับรุ่นนี้ เนี่ย เพิ่งจะเห็นเนี่ยครับ Maverick เคยเห็นเป็น Commander ครับ แต่นี่ Maverick ช่วงล่างจะสูงนะครับ ไว้ลุยได้โอ้โหแต่คันนี้ ยังใหม่เลยอะดูดิ โอ้โห อย่างกับรถใหม่อะ โช้คฟ็อกสี่ต้นนะครับ นิ่มอย่างเบนซ์เลยโอเค จบครับแน่นอนตัวนี้ ATV สุพรรณอุนะโอเคครับ